สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนครับมาดูกันเรื่องการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มนาฬิกานะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าลูกตุ้มเพนดูลัมเพนดูลัมก็แปลว่าลูกตุ้ม คนที่ทำให้โลกเรารู้จักเรื่องนี้ก็คือ กาลิเลโอครับท่านเป็นคน สังเกตพบนะครับ คือความจริงท่านเป็นลูกขุนนางนะครับ พ่อแม่ก็อยากให้เป็นหมอเหมือนยุคสมัยนี้ของเราเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าวันหนึ่งท่านไปสังเกตพบการแกว่งของระยะโคมไฟบนเพดานนะครับอาจารย์พยายามจะวาดนะครับ วาดไม่เหมือนก็อย่าว่ากันนะอันนี้สมมุติเป็นเพดานนะครับ อันนี้สมมุติเป็นโคมไฟ ท่านก็สังเกตดูครับนี่มันแกว่ง ท่านสังเกตพบว่าไม่ว่ามันจะแกว่ง แรงนะครับแกว่งแรง แกว่งแรงอย่างนี้เลยปึ๊บมาถึงตรงนี้ หรือมันจะแกว่งช้าๆแกว่งแคบๆช้าๆ เนี่ย สิ่งที่ท่านพบก็คือว่า เวลาในการแกว่ง ครบหนึ่งรอบเนี่ยนะครับก็คือที่เรารู้จักคาบเวลาทีเนี่ย มันคงที่ อันนี้คือสิ่งที่ท่านพบ การทดลองนี้นะครับการค้นพบเนี้ย ทำให้ท่านประทับใจในวิทยาศาสตร์มากเลยนะครับ ก็เลยเบี่ยงเบนชีวิตกลายมาเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยแล้วก็ สร้างสรรค์ผลงานวางรากฐานของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไว้ ต่อมาก็เป็นยุคของนิวตันก็ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ นิวตันมาก็ต่อมา modern physics ใช่ไหม ไอน์สไตน์ต่อมาใช่ไหมจนมาถึงทุกวันนี้นะครับแต่คนวางรากฐานจริงๆนี่ต้องยกให้กาลิเลโอนะครับ แต่ว่าใครสนใจก็ไปดูแล้วกันนะครับชีวิตท่านก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่ายุคสมัยนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้รับการยอมรับ ก็ทำให้ท่านต้องถูก จำกัดบริเวณถูกขังคุกแล้วก็ไปอยู่บ้านพักกักบริเวณจน ตาก็บอดอย่างที่เราเห็นนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เมื่อหัวใจ จิตวิจิตเป็นวิทยาศาสตร์จิตวิทยาศาสตร์ท่านก็ทำงานวิทยาศาสตร์เรื่อยมา จนทำให้เรารู้หลายอย่างนะครับ ที่สำคัญก็เราจะนึกถึงกล้องโทรทัศน์ใช่ไหม กาลิเลโอท่านก็ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์แต่ว่าสำคัญกว่านั้นนะครับ ก็คือท่านเอากล้องโทรทัศน์เนี่ยส่องไปดู ดวงดาวต่างๆท่านพบว่าดาวพฤหัสมีดวงจันทร์ถึงสี่ดวงโคจรรอบ ทำไมถึงสำคัญก็เพราะว่ายุคสมัยนั้นเนี่ยคนยังเชื่อว่า โลกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของของจักรวาลนะครับ แล้วทุกสิ่งอย่างที่มันตกลงบนโลกนี่ก็เพราะว่า เขาสอนกันว่า วัตถุมันจะเคลื่อนที่เข้าหาจุดศูนย์กลางอะไรเงี้ย นะครับตั้งแต่นู้นสมัยอริสโตเติลอ่ะมัน สองพัน ปีนะครับ แต่ก็ก็มีนักวิทยาศาสตร์ มีคอปเปอร์นิคัสมีเพโทเลมีนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนั้นแต่ว่าก็ไม่มีหลักฐานก็นี่แหละครับ กาลิเลโอท่านก็ พิสูจน์ให้เห็นว่า ทุกสิ่งอย่างไม่ได้โคจรรอบโลกนะมันโคจรรอบดาวพฤหัสนะครับ แล้วต่อมาก็ ทำให้ พวกเราได้รู้เรื่องราวมากมาย นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ระหว่างขนนกกับก้อนหินอะไรจะตกถึงพื้นก่อนอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้มาขยายความนะครับ แต่ ที่การทดลองที่ท่านให้ลูกศิษย์ขึ้นไปบนหอหอเอียงอ่ะหอเอียงเหมือนพิซซ่านะครับ มันก็จะ ท่านให้ไปโยนก้อนหินลงมาก้อนหินใหญ่ก้อนหินเล็กอะไรมันก็ตกพร้อมกัน ทุกวันนี้ก็มี เทคโนโลยีการดูดอากาศออกจากหลอดแก้วไม่ให้มีอากาศในนั้นแล้วก็ปล่อยขนนกกับก้อนหินลงมามันก็ตกลองเราเสิร์ชใน YouTube นะครับก็จะเห็น ปรากฏการณ์เหล่านั้นนะครับก็มาจากคนนี้แหละครับกาลิเลโอที่คนที่คิดค้นเรื่องลูกตุ้มนาฬิกาอย่างง่ายแหละครับ มาเรามาดูกันครับลูกตุ้มนาฬิกาเวลามันเคลื่อนที่มันเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับ เราเรียนไปแล้วจากบทที่สองว่าไงครับอะไรที่เคลื่อนที่ ก็เราอธิบายด้วยกฎข้อที่สองของนิวตันใช่ไหมซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ โดยที่ A นี่ก็คืออะไร อัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วต่อเวลา หรือ V นี่ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงการกระจัดใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแกน x ก็เป็น อย่างนี้อันนี้คือความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับกฎข้อที่สองของนิวตันนะครับเราจะใช้กฎข้อที่สองของนิวตันอธิบายการเคลื่อนที่ของ ไอตัว เพนดูลัมเนี่ยลูกตุ้มนะครับ โอเค step แรกเลยก็คือกำหนดกรอบอ้างอิงที่เหมาะสมนะครับเราเรียนมาแล้วสองกรอบอ้างอิงใช่ไหมครับอันแรกก็คือกรอบอ้างอิง x y อีกอันหนึ่งก็คือกรอบอ้างอิงแบบเชิงขั้ว คือแบบเชิงมุมเชิงมุมอันนี้ อาจารย์วาดออกมาก็เห็นว่าเชิงมุมน่าจะเหมาะกว่าใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นอาจารย์จะตั้งแกนอ้างอิงที่เป็น เชิงมุมนะครับอันนี้เป็นแนวเส้นรอบวงนะการกระจัดเนี่ยเป็นแนวเส้นรอบวงนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้คณิตศาสตร์มาพิจารณาเราจะรู้ว่าไอ้ตรงนี้ถ้าเป็น L นะ ตรงนี้จะเป็น L เซตาใช่ไหมตรงเนี้ยที่ขยับมานะครับ แล้วถ้าเขียนเป็นเวกเตอร์เนี่ยเขาจะได้เป็น L เซตาอย่างนี้ ทำไมได้เวกเตอร์เซตาก็เพราะว่าแกนอ้างอิงเรามันควรจะเป็น unit vector r กับ unit vector เซตาใช่ไหม ที่ตั้งฉากกัน degree of freedom นะครับ ลองพิจารณาแกน การเคลื่อนที่ในทิศแกน S เนี่ย นะครับ คำถามคือเมื่อไหร่มีเคลื่อนที่ แรงอะไรกระทำกับมันเพราะว่าเรารู้จากกฎข้อที่สองของนิวตันว่าที่มันเคลื่อนที่เพราะมีแรงมากระทำ คำถามต่อไปที่จะพิจารณาคือว่ามันเคลื่อนที่เพราะแรงอะไรนะครับ ในขณะที่เขาเคลื่อนที่เนี่ยก็จะมีแรง เอ็ม จี ใช่ไหม แรงโน้มถ่วงของโลกดึงลงมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่า แกนอ้างอิงของเราเนี่ย มันไม่ได้ทับกับ เอ็ม จี เนี่ยใช่ไหมมันต้องแตก เอ็ม จี ออกมาอันนี้ก็เป็นเซตา เพราะฉะนั้นถ้าแตกแรง เอ็ม จี ออกมาเนี่ยอาจารย์ก็จะได้ตรงนี้เป็น เอ็ม จี อะไรครับ cos เซตา อันนี้เป็น เอ็ม จี อะไรครับ เอ็ม จี sin เซตาแล้วก็มีแรงอะไรอีกที่กระทำกับเขา ก็มีแรงตึงเชือก T อีกอันหนึ่งที่ดึงดึงขึ้นไป เห็นไหมครับณเสี้ยววินาทีนั้น เอาละคราวนี้ลองพิจารณาแกน แกน S นี่สิในทิศเซตาเนี่ยนะครับ แกน S เนี่ยนะครับ ลองพิจารณาดูซิว่าซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา เอฟ เอส เนี่ยไปนะมีแรงอะไรบ้างเท่าที่อาจารย์เห็นนี่ก็มีแรงเดียวนะ มี เอ็ม จี sin เซตา แล้วแรงนี้นะมันก็สวนทางกับทิศการเคลื่อนที่ด้วยสวนทางกับ A เพราะใส่เครื่องหมายลบนะครับ ก็จะเป็น M แล้วคราวนี้ไอ้ตัวเนี้ย A คืออะไรครับอันนี้ dx กำลังสองแต่แกนของเราเป็นแกน s ก็จะเป็น ds กำลังสอง by dt ใช่ไหมครับ s คืออะไรย้ายข้างก่อนนะ mg โอเค m ตัด m ไปนะ m ตัดกับ m ไปนะครับ แล้ว <coughs> อาจารย์ย้ายข้าง s เนี่ยนะครับยังไม่ย้ายแตก s ออกมาก่อนเพราะ s คือ L theta อันนี้อาจารย์ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ใช่ไหม ไม่งงนะครับอาจารย์เปลี่ยน s เป็น L theta L คงตัวก็ดึงออกมาข้างนอก แล้วจากนั้นอาจารย์ย้าย L มาหารนะครับ เอา L มาหารด้านนี้ L หารด้านนี้ L หารทั้งสองข้างเหมือนกันเถอะอันนี้ก็ตัดไป นะครับแล้วก็ย้ายข้างสมการมาจะได้สมการ d กำลังสอง by dt กำลังสอง บวกนะพอย้ายข้างกลับไปทางนู้นแล้ว g ส่วน L ใช่ไหม sin เซตาเท่ากับศูนย์ นั่นเอง นะครับ นิสิตลองดูสมการนี้หนึ่งนี่นะคล้ายๆอะไรไหม ยังนึกไม่ออกใช่ไหมเออลองดูนี่ ไซน์เนี่ยเราเอาคณิตศาสตร์มาเลยจากไซน์ ไซน์เซตาเนี่ยนะหรือไซน์ x เนี่ยหรือจะเขียนไซน์ x หรือที่พวกเราจะเปรียบเทียบเห็นไหม ไซน์ x เนี่ยนะเขาเขียนได้เป็นเอ่อ เป็น x นะครับลบหนึ่งส่วนสาม factorial x กำลังสาม บวกหนึ่งส่วนห้า factorial x กำลังห้า ลบไปเรื่อยนะหนึ่งส่วนเจ็ด factorial ยกกำลังเจ็ดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิด x น้อยๆเนี่ยพวกเราว่าเกิดอะไรขึ้นสมการเนี่ย เกิดอะไรขึ้นไอตัวนกยกกำลัง x กำลังสามนี่ยิ่งน้อยใช่ไหม มันก็จะประมาณ x ใช่ไหมถ้า sin ถ้า x น้อยๆเนี่ย sin ก็จะประมาณ x ถูกไหม ทำนองเดียวกองครับทำนองเดียวกัน sin เซตาถ้าเซตาน้อยๆ คำว่าเซตาน้อยหมายความว่าแกว่งเบาๆนะครับแกว่งเบาๆ ห้าองศาอะไรอย่างเงี้ย แกว่งสักห้าองศา มันก็จะประมาณเซตานั่นเอง นั่นก็หมายความว่าอาจารย์จะได้สมการ d เซตา dt กำลังสองบวก g ส่วน l เซตานั่นเองถ้าน้อยๆนะเท่ากับศูนย์ เริ่มคุ้นแล้วตอนนี้ คุ้นกับอะไร คุ้นกับสมการ ของสปริงจำได้ไหมครับสมการของสปริง ที่เคลื่อนที่แนวแกน x นะครับ บวก โอเมก้ากำลังสอง x เท่ากับศูนย์เมื่อโอเมก้าคืออะไรครับ square root ส่วน m ใช่ไหม คล้ายๆไหมคล้ายแต่ต้อง ตัวนี้เป็นโอเมก้ากำลังสองถูกไหม ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นโอเมก้าของการเคลื่อนที่แบบ ลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยก็จะเท่ากับอะไรครับ square root g ส่วน L นั่นเอง เห็นไหมอันนี้สปริงสีเขียว ส่วนไอ้สี ขาวเนี่ยคือการเคลื่อนที่ของเพนดูลัม นะครับ เราได้ความรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะ ความความเร็วเชิงมุมได้แล้วเนี่ยเราก็ไปใช้ความรู้เดิมของเรา อ่าสมมุติว่าเขาต้องการหาคาบเวลาใช่ไหมที่กาลิเลโอสังเกตพบอ่ะ คาบเวลาเท่ากับเท่าไหร่นะโอเมก้าส่วน โอ้ใครจำได้โอเมก้าส่วนอะไร คาบเวลาสองพายส่วนโอเมก้าใช่ไหมครับสองพายส่วนโอเมก้า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสองพายกลับข้างขึ้นมาเลยไหมคิดในใจพวดเลยได้ไหม L ส่วน G นั่นเอง นิสิตสังเกตไหม สิ่งที่กาลิเลโอพบ มันไม่ได้ขึ้นกับมวลเลยมันไม่ได้ขึ้นกับหลอดไฟว่ามีมวลมากน้อยแค่ไหนเลย ไม่ขึ้นเลย ไม่ได้ขึ้นกับว่ามันแกว่งช้าหรือแรงหรือช้าอะไรไม่มีมุมเซตาเลย ไม่มี คาบเวลาไม่มีฟังก์ชันของเซตาเลยไม่มีเวลาด้วยไม่มีเวลา t ด้วยในนี้ มันมีเพียงแต่ตัวแปร g ก็คือค่าคงตัว เป็นความเร่งโน้มถ่วงของโลก เก้าจุดแปด ใช่ไหมเมตรต่อวินาทีกำลังสองแล้วก็มีความยาว L นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความยาว L นี่แหละเป็นตัวกำหนดว่าคาบเวลาจะเป็นเท่าไหร่ นี่ มันจึงคงที่ไงถ้า L คงที่ใช่ไหม L คงที่มันจึงคงที่เป็นต้นนะครับ ทำนองเดียวกองนะครับทำนองเดียวกัน <laughs> ถ้าเราจะหา F หายังไงครับ อ่าโอเมก้าเท่ากับสองพาย F ใช่ไหม เพราะฉะนั้น F ก็คือโอเมก้าส่วนสองพาย นั่นก็คืออะไร หนึ่งส่วนสองพาย integrate อะไร G ส่วน L นั่นเองอันนี้ก็อีกสูตรหนึ่ง โอเคนะครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราควรจะจำได้และรู้จักมีสองอย่าง หนึ่งก็คือ รู้ว่าการเคลื่อนที่ของไอตัวเพนดูลัมเนี่ยนะครับเป็นการเคลื่อนที่แบบแกว่งกวัด ที่มี การกระจัดเป็นการกระจัดเชิงมุมนะเซตา นะครับ ถ้าเขียนเป็นผลเฉลยก็จะเป็น จากเดิมที่เป็นของสปริงสปริงยังไงนะเราเขียน การกระจัดของสปริง x เท่ากับอะไรครับ a amplitude ใช่ไหม sin โอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้นใช่ไหมอันนี้คือสมการการแกว่งกวัดของ สปริง เห็นไหมครับ อ่า แต่พอมาเป็นตัวนี้ตัว A amplitude แล้วเขานิยมเขียนเป็นเซตาศูนย์นะครับ สมการเริ่มต้นก็จะเป็น sin โอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้นนะครับ เฟสเริ่มต้นนะ ถ้าตอนแรกสมมุติว่ามันกลางอยู่ สมมติเฟสเริ่มต้นเป็นความกลางอยู่นะ เฟสเริ่มต้นเป็นโอเมก้าศูนย์สมมติสมมตินะ ถ้าเกิดเริ่มต้นเป็นกลางอยู่แบบนี้ <coughs> โอเมก้าศูนย์เอ้ยศูนย์เอ้ยเซตาศูนย์นะ t เท่ากับศูนย์อยู่ตรงนี้ นิสิตคิดว่าไอ้ไฟนี้เท่ากับเท่าไหร่ ก็แทนค่าเข้าไปเลย t เท่ากับศูนย์ก็จะได้ไซน์อะไรครับ t เท่ากับศูนย์ก็ได้ไซน์ไฟใช่ไหมเนี่ย แล้วก็วินาทีนั้นที่ t เท่ากับศูนย์นะไอเซตาเท่ากับเซตาศูนย์เพราะฉะนั้นไซน์ไฟเท่ากับอะไรหนึ่งเห็นไหมนั่นหมายความว่าไฟเท่ากับเท่าไหร่ครับพายส่วนสองนั่นเอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือประการแรกรู้ว่ามันการเคลื่อนที่แบบแกว่งกวัด แล้วก็มีผลเฉลยที่เป็นการแกว่งกวัดเป็นสมการทั่วไปแบบนี้จะไซน์หรือคอสก็ได้นะครับ แล้วแต่เฟสเริ่มต้นนะครับโอเค ประเด็นที่สองก็คือรู้ว่าโอเมก้าเนี่ยถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ยโอเมก้าจะมีค่าเท่ากับ square root g ส่วน L นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะนำไปใช้ต่อไปสำคัญ จบคลิปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ